สวัสดีครับ ผมช่างชายนะครับ วันนี้จะมาโกนหนวดนะครับ โกนหนวดให้ลูกค้านะครับ หนวดลูกค้าค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งนะครับ เส้นเส้นใหญ่แล้วก็แข็ง หนวดแข็งมากครับคนนี้ แล้วก็โกนยากครับ หนวดลูกค้าคนนี้ถือว่าโกนยากมากครับ ก่อนโกนผมจะทาเจลโกนหนวดก่อนนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนการโกนครับ จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ลากลงเบาๆนะครับ หนวดแข็งมากครับ โกนตามลายเลยนะครับ ดึงหนังให้ตึงแล้วก็ค่อยๆขูดนะครับ ตรงจมูกก็จะโกนยากนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ดูตามคลิปเลยนะครับ หัวนี้มีโกนพลาดนะครับ รอดูนะครับว่าจะพลาดตรงไหนนะครับ หนวดของลูกค้าคือโกนย้อนไม่ได้เลยนะครับคนนี้ครับ พอด้านนั้นแล้วก็มาต่อด้านนี้ครับ ดึงหนังให้ตึงค่อยๆขูดครับ ขูดตามลายเลยครับ ขนาดผมระวังระวังมากนะครับ หัวนี้ก็ยังมีพลาดนะครับ เพราะว่าหนวดของลูกค้าโกนยากแล้วก็บาดง่ายครับ บาดบาดไม่ใช่บาดเป็นแผลครับ เป็นเป็นสะกิดครับ เป็นเลือดซึมนะครับ
เอ้ย
ครับ นี่โกนตามนะครับไม่ได้ย้อนนะครับโกนตามลาย ลายหนวดเลยนะครับ ตรงนี้มีไฝนะครับระวังนิดนึงนะครับ ตรงไหนที่มีไฝให้เราระวังนะครับ ตรงนี้จะเป็นการโกนย้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ ก็ยังปกติดี ตรงนี้ก็โกนตามแนวนะครับไม่ได้ย้อนนะครับ ครับ นี่ครับตรงนี้นะครับที่ที่พลาดนะครับ ก็ตามแนวนะครับ นะครับ ไม่ได้โกนย้อนนะครับยังมีเลือดซิบนะครับ ตัวนี้น่าจะมือหนักไปนิดนึงนะครับ ต้องต้องแก้ต้องแก้ครับคราวหน้าครับถือว่าพลาดนะครับ นี่ก็ โกนตามรอยลายผมลายหนวดลงไปนะครับไม่ได้ย้อนนะครับ ขณะผมโกนระวังมากนะครับหัวนี้ก็ยังพลาดได้นะครับ เห็นไหมครับจะโกนตามแนวตลอดเลยครับไม่ไม่ได้ย้อน หนวดลูกค้าบางคนก็บาดเร็วมากนะครับ แบบสะกิดเลือดซิบนะครับเร็วมาก หนวดลูกค้าบางคนแค่โดนมีดโกนคือเลือดเลือดซิบเลยนะครับ เพราะว่ารูขุมขนลูกค้าจะอยู่เยอะจะอยู่สูงนะครับ ของของบางคน นี่ตัวนี้คือย้อนครับตัวนี้คือ เลือดซิบเลยครับตรงนี้ เห็นไหมครับตรงคางนะครับจะมีเลือดซิบนะครับ หนวดบางคนก็โกนง่ายบางคนก็โกนยากครับ ขั้นตอนการโกนก็ประมาณนี้นะครับ แต่อย่าให้พลาดเหมือนผมนะครับ <laughs> ผมคือน่าจะมือหนักครับช่วงนั้น เพราะว่าลากเบาๆคือไม่มาเลยครับ เพราะว่าหนวดลูกค้าแข็งมากครับ น่าจะเป็นช่วงที่มือ วางน้ำหนักมือผิดพลาดนะครับ นี่ก็ค่อยโกนลงไปนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็กันหน้าให้ลูกค้านะครับ